สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะคะ ตอนเย็นนะคะ ตรงท้ายหมู่บ้านนะคะ ท้ายหมู่บ้านนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ เป็นยังไงมั่งคะ สวยไหมคะ สวยไหม นี่นะคะ สวยมากเลย เย็นๆนะคะ อากาศเย็นเย็นเย็นมากๆ อันนี้ก็หญ้านะคะ หญ้าที่เขาแบบ เอามาให้ วัวนะคะ ให้วัวนะคะ นี่เดี๋ยวเขาก็จะไปปั่น เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้รถเกี่ยวนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ภาพไม่ค่อยชัดเลยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เป็นดอกๆนี่อันนี้มันใกล้จะแห้งแล้วเขาต้องรอแห้งก่อนนะ แห้ง พอแห้งแล้วปุ๊บเขาก็จะมาเกี่ยวแล้วก็จะปั่นเขาเรียกว่าอะไรนะ จะทำเป็นแบบ หญ้ากลมๆเขาเรียกว่าอะไรนะ หมุนเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ แดงเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ เยอะมาก เดี๋ยวเขารอ อากาศดีๆก่อนนะคะ ถ้าอากาศไม่ดีมันก็ ช่วงนี้ฝนตกเยอะมาก ตกบ่อยด้วยนะคะ ตกทุกวันเลย มันก็เลยไม่ค่อยแห้ง เขาต้องรอให้มันแห้งก่อน แห้งแดดดีแล้วก็ เขาก็จะมาปั่นนะคะ ปั่นแล้วก็มันก็จะได้หญ้าเป็นก้อนนะคะ นะคะบรรยากาศ สวยงามนะคะ ตรงนู้นก็มีนะคะ แต่ยังเขียวอยู่นะคะ ยังไม่นั่นไม่โตนะคะ ยังไม่แห้งนะ อันนี้แห้งแล้วนะคะ อันนี้จะ มันจะคนละสายพันธุ์นะ คนละสายพันธุ์ อันนี้จะต้นเล็กหน่อยนึง ตรงนู้นจะต้นสูงนะคะต้นสูงสูง นี่มีรถเรามาด้วยนะคะ เสียงนก เสียงนกนะคะ บรรยากาศให้ดูนะคะ นี่ นู่นหมู่บ้านเราอยู่ตรงนู้นนะคะ หมู่บ้านเราอยู่ตรงนู้น นู่นเลยนะคะ มีนก มี นี่ด้วย มีวัวด้วยนะคะ วัวตรงนู้นนะคะนี่ ตรงที่มีวัวก็จะเป็นที่ของ พี่ชายสามีนะคะ ตรงนู้นค่ะ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านเนาะ มืดนะ ตรงนู้นก็ยังสว่างอยู่นะแดดส่องเป็นที่ๆนะคะ นี่นะข้าวสาลีเขาเรียกข้าวสาลีมั้งนะ นู้นต้นสูงมากเลยนะคะ ดูบรรยากาศ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ โอเค คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย